คำถามของคุณครับ คุณคิดว่าคุณสมบัติใดในคนรุ่นคุณ ที่ทำให้คนรุ่นก่อนหน้าคุณ เช่น รุ่นพ่อแม่คุณ และคนรุ่นหลังคุณ ที่จะเติบโตในอนาคต สามารถฝากความหวังไว้กับคน Gen Z เช่นคุณได้ What qualities do you think in your generation make older generations such as your parents and the new generations able to place their hopes in Generation Z like you? เชิญครับ
การมี empathy หรือความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันค่ะ นั่นเป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ ที่ทำให้เราสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันได้ ไม่ว่า generation ใดก็ตาม และนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่โอปอเชื่อว่า generation ใหม่ และ generation ต่อ ๆ ไปจะมี พวกเราจะเป็นกลุ่มคนที่คนรุ่นหลัง ๆ สามารถที่จะฝากความหวังไว้ได้ เพราะเราจะไม่มีทางก้าวไปข้างหน้าโดยลืมรากเหง้าที่คนรุ่นก่อน ๆ สร้างไว้ให้เรา และเราจะนำความฝันของคนรุ่นก่อนๆในการ
กรุงเทพมหานครครับ MUT สี่สิบ suchata ช่วงศรีครับ เรียนเชิญเลยครับ อุบลราชธานี MUT ศูนย์